พิธา
ตอนนี้คุณพิธาเดินทางลงมาจากรถตู้นะครับเพื่อขึ้นเวที ปราศัยนะครับ
ยัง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 ไม่พอเสียงยังไม่พอ เอาละขอตั้งหลักขอตั้งหลักขอตั้งหลักอ่า
โคราชด้วย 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 นครราชสีมาพิธาจะไม่มาได้ยังไงใช่ไม่ใช่ มาบอกว่าโคราชบอกเลยไม่มีพลาดแน่นอน พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั้งหลาย ไฟแรงเกินไปไม่ไม่ทำงานอีกแล้วเหรอ ถือมันสองไม้ซะเลย โอ้ยพี่น้องโคราชฟ้าหลังฝนนี่มันสวยอย่างนี้นี่เองนะ เป็น ฮัลโหลฮัลโหล เริ่มต้นใหม่เลยไหมอย่างนี้ อ้าวว่าไงครับโคราชขอเสียงทีหนึ่งแล้ว โอ้ยนี่ค่อยสุดยอดหน่อยเขาบอกว่าหัวคะแนนธรรมชาติยังทำงานไม่เสร็จ ไลฟ์ TikTok กันอยู่หมดนี่สัญญาณมาเลยไม่เข้าไหม อ้าวตบมือดังๆให้หัวแนนธรรมชาติที่ผมคิดถึงมากหน่อยแล้ว โอ้คิดถึงนะเนี่ย <laughs> ขอบคุณมากครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั้งหลาย วันนี้ มีเรื่องที่ต้องคุยกันอยู่หลายเรื่องพอสมควร ในที่สุด ก็เหลือเวลาเพียงอีกแค่ห้าวัน ที่เรากำลังนับถอยหลัง จะมีการประชุมสภาวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ ในการเลือกนายกรัฐมนตรีคนต่อไป และ ขอบคุณมากครับ และเป็นโอกาสสำคัญ ในการที่บ้านเมืองของเรา จะคืนสู่ความปกติกับเขาเสียทีหนึ่ง เรามากันไกลเหลือเกินครับพี่น้องจากวันที่ผมลงพื้นที่ตอนมีน้ำท่วม ตอนที่ผมลงพื้นที่ตอนที่มีปัญหาโควิด ตอนที่พรรคก้าวไกลอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับทุจริตโกงทัพที่โคราช ตอนนี้เป็นรองประธานสภาอันดับหนึ่งไปแล้วครับพี่น้องคนนั้นนะ เรามาไกลกันเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ที่พี่น้องชาวโคราชออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน ให้คะแนนพรรคก้าวไกลอย่างถล่มทลาย ห้าแสนห้าหมื่นหกพันหนึ่ง คะแนน แล้วก็ให้พรรคเพื่อไทยไม่แพ้กันอีก ห้าแสนห้าหมื่น คะแนนเช่นกัน รวมกันแค่สองพรรคนี้ก็หนึ่งล้านเสียงแล้วครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นตบมือดังๆให้พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยหน่อยแล้ว วันนี้มาเยี่ยมเยียนทุกท่านไม่ได้มาแค่ในฐานะของหัวหน้าพรรคก้าวไกล แต่มาในฐานะหัวหน้ารัฐบาลจัดตั้งเสียงข้างมากที่มีประชาชนมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านเสียงหรือ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของประเทศนี้ให้ความไว้วางใจให้โอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลชุดต่อไปเพื่อมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวโคราชอีกนิดเดียวอีกเพียงแค่ห้าวันเท่านั้นที่ความปกติจะกลับมาสู่การเมืองไทย เพราะครั้งนี้ไม่ใช่การให้โอกาสพิธา ผมก็รักคุณครับ ไม่ต้องมาแกล้งยังจำได้อยู่ ว่าไม่ใช่แค่การให้โอกาสพิธา ไม่ใช่การให้โอกาสพรรคก้าวไกลแต่คือการให้โอกาสประเทศไทย เชื่อมั่นในประเทศไทยเลือกที่จะอยู่กับอนาคต คืนความปกติให้กับบ้านเมือง เพราะตามปกติแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนมันใช้สิทธิ์ใช้เสียงมากกว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่โคราชแห่งนี้ ป่านนี้ป่านนี้ ควรที่จะมีรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้แล้ว ควรที่จะรีบเข้าไป พิจารณางบประมาณแผ่นดิน สู้กับภัยแล้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ เช็คดูว่าเขื่อนใหญ่ๆกว่าสี่เขื่อนที่อยู่ในโคราชตอนนี้ระดับน้ำมันอยู่เท่าไหร่อยู่แค่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม จะสู้กับภัยแล้งอีก ยี่สิบ เดือนตามที่กรมอุตุเขาบอกได้หรือไม่ อยู่ที่การแก้ไขกฎหมายงบประมาณในการดูแลให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวด่านขุนทด ที่ได้รับผลกระทบเอาหน่อยขอเสียงคนด่านขุนทดหน่อยเร็วถ้างั้น ที่ได้รับผลกระทบจากเหมืองโปแตชที่ปล่อยน้ำเค็มลงมาสู่ไร่นา มันคือการให้นักการเมืองสสและข้าราชการ ไปฉกฉวยโอกาสในเมืองโคราชแห่งนี้ที่ได้รับรางวัลเป็นเมืองสามมงกุฎ ตอนนี้สหประชาชาติก็บอกว่าโคราชเป็นเมืองที่สี่ของโลก ที่ได้รับการสนับสนุนจาก Heritage UNESCO สามมงกุฎร่วมกันนักท่องเที่ยวที่ไหนที่ชอบนักท่องเที่ยวในเชิงเกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ต้องมาที่โคราชแห่งนี้ เมื่อมีมติมหาประชาชนออกมาแล้วให้รัฐบาลจัดตั้งเสียงข้างมากมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านเสียงรัฐบาลควรจะจัดตั้งได้แล้วถ้าเป็นประชาธิปไตยแบบปกติ และไปแก้ไขปัญหาภัยแล้งไปแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับที่ดินสปก.ที่เพิ่งอ่านข่าวเจอเมื่อกี้ รวมถึงการไปฉกฉวยโอกาส ที่คุณไปดูเลย Facebook สหประชาชาติประจำประเทศไทยตอนนี้เมื่อหนึ่งวันที่ผ่านมาเขาชื่นชมโคราชว่าเป็นเมืองหลวงแห่งประวัติศาสตร์เป็นเมืองสามมงกุฎที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกที่จะต้องมา รัฐบาลควรจะมีสมาธิไปการทำแบบนี้ เมื่อประชาชนก็ให้โอกาส ผมมาจัดตั้งรัฐบาลผมควรที่จะจัดตั้งรัฐบาลพิจารณางบประมาณไปดูว่าเขื่อนน้ำถึงไหนแล้วไปดูว่าบ่อตอนนี้ลึกสี่เมตรมันเป็นตะกันไปแล้วตั้งสองเมตรทำไมไม่มีงบประมาณไปขุดเวลาฝนมันตกมาน้ำจะได้มีใช้เพราะเอลนิโยคราวนี้อยู่กับเรานานแน่นอนกรมอุตุบอกมาว่าอาจจะอยู่ถึงยี่สิบเดือน แล้วพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวปลูกมันปลูกอ้อยปลูกน้อยนาปลูกทุเรียนที่ขายอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ได้กลิ่นอยู่ ถ้าเจอกับภัยแล้งจะเอาน้ำที่ไหนใช้ กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจ สามแสนกว่าล้านของโคราช ในการท่องเที่ยวต้องใช้น้ำ อุตสาหกรรมที่เหลือมากกว่า ห้าสิบ กับ สิบสาม ที่เป็นเกษตรกร ก็ต้องใช้น้ำเช่นเดียวกัน ถ้าไม่มีรัฐบาลเข้าไปบริหารปัญหาพวกนี้จะได้รับการแก้ไขอย่างไร ในเมื่อประชาชนเขาออกเสียงออกเสียงเขาไปออกไปเลือกตั้ง อุตส่าห์ไม่ขายข้าวแกงไม่ขายก๋วยเตี๋ยวออกไปหาไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกกันมาแล้ว แต่มันยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ เพราะความไม่ปกติ เพราะความอปกติของระบบการเมืองไทย ตลอด เก้า ปีที่ผ่านมาที่มีรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และล้มล้างการปกครองของประชาชน ผ่านการทำรัฐประหาร ผ่านนิติสงคราม ผ่านการยุบพรรค และรอการตัดสินใจของวุฒิสภาอีก ห้า วัน เพราะฉะนั้นอีก ห้า วันที่เหลือนี้คือเวคือเวลาวาระประวัติศาสตร์ของโคราช วาระประวัติศาสตร์ของอีสาน วาระประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองเรา ว่าในเมื่อมันยังมีความอปกติของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อยู่ เหลือเวลาอีก ห้า วัน ที่พี่น้องสส เพื่อนเพื่อนสส เพื่อนเพื่อนวุฒิสภาจะตัดสินใจว่าจะสามารถคืนความปกติให้ความไม่ปกติของการเมืองไทยได้ครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นย้ำกันดังๆชัดๆอีกครั้ง ในเมื่อประชาชนให้โอกาสผมมาแล้ว อ๋อครับผมก็รักพวกคุณครับ ในเมื่อประชาชนให้ความรักเรามา ให้โอกาสพวกเรามา ก็ถึงเวลาของนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นสภาล่างหรือสภาสูง ที่จะสามารถคืนความปกติให้ความไม่ปกติในระบบการเมืองไทยได้ ให้กลายเป็นระบบประชาธิปไตยอันมีรัฐสภา ที่สามารถตรวจสอบสามารถผลักดันการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ อีกสี่ปีถ้าผมทำไม่สำเร็จท่านโหวตผมออกได้ ถ้าถ้าไม่โหวตก็สองสมัยไปเลยครับยาวไป อ้าว ก็ ก็วางแผนไว้แล้วว่าร้อยวันแรกจะทำอะไร ปีแรกจะทำอะไร สมัยแรกจะทำอะไร และสมัยที่สองจะทำอะไรครับพ่อแม่พี่น้อง ในระบบปกติไม่มีใครสามารถผูกขาดความคิดได้ มีการต้องอภิปรายต้องผ่านสภา อภิปรายไม่ไว้วางใจก็มีได้โหวตผมออกก็ได้ถ้าผมทำไม่ได้ ก็สมองสมัยไปเลยสิครับพี่น้อง แปดปียาวไปยาวไป ดีกว่าความอักปกติแบบนี้ความบิดเบี้ยวแบบนี้ทำให้พวกเราไม่มีสมาธิ แทนที่เราจะเอาเวลามาเถียงกันแทนที่เราจะเอาพลังงานมาเถมาเถียงกันว่าตกลงจะโหวตกี่ครั้งมีวุฒิสภาให้กี่เสียงเราควรที่จะเอาเวลามาพูดกันเรื่องเศรษฐกิจ เราควรที่จะเอาเวลามาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เราควรที่จะเอาเวลามาพูดเกี่ยวเกี่ยวกับสาธารณสุขและการศึกษาและสังคมสูงวัยและเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจดิจิตอล เราต้องมีสมาธิในการทำแบบนี้ เราไม่ควรที่จะมาพะวกหน้าพะวงหลังกับระบบว่าตกลงมันจะใช้ระบบไหนขอบคุณมากครับ เหมือนเหมือนเป็นน้ำที่ทั้งชุ่มคอแล้วก็ชื่นใจไปในเวลาเดียวกัน ขอบพระคุณคุณยายมากครับขอบคุณมากครับ โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวครับใกล้เสร็จแล้วครับเพราะฉะนั้นครับพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตพูดไปถึงพี่น้องประชาชนที่กำลังฟังอยู่ที่นี่ และกำลังฟังอยู่ทางบ้าน อดทนกันอีกนิดเดียวครับพวกท่านได้ทำหน้าที่ของพวกท่านแล้วส่งพวกเราเข้าไปทำงานในสภาไม่ว่าจะเป็นสส หรือไม่ได้เป็นสสก็สามารถเข้าสภาไปเป็นผู้ช่วยสส ไปเป็นผู้ชามสสไปเป็นที่ปรึกษาในกรรมาธิการได้ พวกเขาจะทำหน้าที่ทั้งสิบหกคนทั้งสิบหกเขตเปรียบเสมือนว่าท่านได้เลือกเขาเข้ามา ให้โอกาสเขาทำงาน เหลือเวลาอีกห้าวันเท่านั้นที่จะเป็นเวลาที่จะต้องพิสูจน์ ถึงคุณค่าที่พี่น้องชาวโคราชและพี่น้องชาวไทยแชร์ร่วมกัน ที่ทั่วโลกกำลังจับตาดูอยู่ และถึงเพื่อนนักการเมืองทุกคนไม่ว่าจะเป็นอยู่ในสภาล่างหรือสภาสูง นี่คือโอกาสครับที่เราจะส่งเสียงไปทั่วโลกว่าความอปกติ ความไม่ปกติของระบบการเมืองไทย ยุติ ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม เมื่อเราเคารพในหลักการ ถึงแม้ว่าท่านจะชอบผมหรือไม่ชอบผม ชอบพรรคก้าวไกลหรือไม่ชอบพรรคก้าวไกล ถ้าชอบก็ดีครับ ให้คืนความปกติให้กับบ้านเมืองเรา และผมพร้อมที่จะทำงานเพื่อคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะรวยดีมีจน อายุเท่าไหร่ อาชีพอะไร ไม่ว่าท่านจะเลือกผมหรือไม่เลือกผม ผมพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยครับ ขอบคุณมากครับ สุดยอดเลย ขอบคุณมากครับ